สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำวิดีโอสาธิตการใส่เฝือกดามคอและเฝือกดามแขนและขานะครับ ลำดับที่หนึ่งเราจะสาธิตวิธีการใส่เฝือกดามคอนะครับ วิธีการใส่เฝือกดามคอนะครับ เบื้องต้นเราต้องดูผู้ป่วย แล้วก็มาดูขนาดของเฝือกดามคอให้เหมาะสม ที่เราจะใช้ในการดามคอของผู้ป่วยนะครับ จากนั้นผู้ที่ทำการใส่เฝือกดามคอให้กับผู้ป่วยต้องเป็นคนวัดขนาดของเฝือกดามคอเอง โดยใช้นิ้วสองนิ้ววัดขนาด เส้นผ่านปลายคาง และเส้นที่สองผ่านบ่า เมื่อวัดเสร็จแล้วให้นำมือที่วัดได้มาวางเทียบกับเฝือกดามคอเพื่อปรับขนาดให้เหมาะสมก่อนที่จะนำใส่ให้กับคอผู้ป่วยครับหลังจากที่ใส่เฝือกดามคอเสร็จให้นำหมอนประคองศีรษะมาติดใส่โดยใช้ฝั่งที่ตั้งฉากกับพื้นหันเข้าหาตัวผู้ป่วยนะครับใส่ให้เหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ซ้ายและขวา หลังจากนั้นนำสายรัดศีรษะเพื่อประคองศีรษะไม่ให้เคลื่อนไหว รัดให้ตึงพอประมาณเสร็จแล้วอีกหนึ่งเส้นให้นำมารัดที่ปลายคางของผู้ป่วยเพื่อไม่ให้ศีรษะเคลื่อนไหวได้ รัดให้ตึงพอประมาณเช่นกันครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตการใช้เฝือกลมดามแขนและขา จะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับ จะมีเฝือกดามชิ้นใหญ่อยู่สองชิ้น แล้วก็เฝือกที่สามารถงอได้อยู่สองชิ้นนะครับ ครับเราจะเริ่มจากการใช้เฝือกลม แผ่นใหญ่ ที่ใช้ดามขาทั้งท่อนนะครับ เมื่อได้เฝือกมาแล้วเราก็ค่อยๆขยับเฝือกสอดเข้าใต้ขาที่หัก นะครับโดยทำค่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อขา ที่หักนะครับหลังจากนั้นเมื่อเฝือกสอดเข้าไปเรียบร้อยก็นำสายรัดที่มีตีนตุ๊กแกรัด ให้แน่นทั้งสามจุดนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ก็นำปั๊มลมไฟฟ้า เสียบเข้าไปตรงจุกที่ใช้ สูบลมนะครับกด ตัวปั๊มลมเพื่อที่จะทำให้ ดูดลมออกจะทำให้เฝือกแข็ง นะครับดามขา เมื่อเฝือกแข็งพอประมาณแล้ว ก็นำเครื่องสูบลมออกนะครับ แล้วก็เช็คความเรียบร้อย อันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันครับกรณีที่หักทั้งสองท่อน ทั้งสองข้างนะครับก็ใช้ เฝือกลมยัด เข้าไปใต้ขาที่หักแล้วก็ ติดตีนตุ๊กแกให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ใช้ปั๊มลมไฟฟ้า ดูด เพื่อให้ลมออกให้หมดนะครับ การใช้เฝือกลมดามแขนก็เช่นกันครับชิ้นเล็กตัวนี้ก็ ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกันนะครับผม นำเฝือก สอดเข้ากับ ใต้อวัยวะที่หักนะครับหลังจากนั้นก็ ใช้เข็มขัดที่มีตีนตุ๊กแกรัดให้เรียบร้อยนะครับ การใส่เฝือกดามแขนชิ้นเล็กนะครับ ให้เราสังเกตตีนตุ๊กแก ที่มีหนึ่งเส้นให้อยู่ติดกับ โคนแขนด้านบนก่อนนะครับ ด้านที่สั้นเอาขึ้นด้านบนก่อน หลังจากนั้น สองเส้นที่เหลือก็ ใช้ดามด้านล่างนะครับเมื่อติด ตีนตุ๊กแกเสร็จก็ใช้ปั๊มลมในการดูดลมออก นะครับเพื่อที่จะให้ เฝือกลมเซตตัวให้แข็ง ป้องกันการเคลื่อนไหว การได้รับบาดเจ็บจากกระดูกที่แตกหักนะครับ ระหว่างดูดลมก็ให้อีกคนหนึ่งเช็ค ดูให้เรียบร้อย เมื่อตึงมือแล้วค่อยถอดเครื่อง ดูดลมออกนะครับ หลังจากที่เราใส่ชุดดามเสร็จนะครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เราต้องเช็คความเรียบร้อยความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วยนะครับ โดยการเคลื่อนย้ายก็จะต้องมีเข็มขัด รัดตัวผู้ป่วย ให้ แนบชิดกับบอร์ด ป้องกันการพลัดตกนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นวิธีการยกผู้ป่วย เพื่อนำขึ้นรถเข็นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ ครับวิธีการสาธิตในการใส่เฝือกลมและเฝือกดามคอก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ